สวัสดีค่ะ เมนูง่ายๆสไตล์ยายพรมาอีกแล้วค่ะวันนี้ เราจะทำไก่อบ สมุนไพรค่ะ เครื่องปรุงเราก็ มีแครอทหั่น ต้นหอมหั่น แล้วก็หอมใหญ่หั่น กระเทียม แล้วก็ พริกไทยเม็ด แล้วก็เกลือ แล้วก็ไก่ติดสะโพกนะคะ มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศและแป้งไว้ตอนทำน้ำซอสนะคะ แล้วก็น้ำ ขั้นตอนแรก เราจะเอาเครื่องปรุงทุกอย่าง กับผักนี่ใส่ในหม้อก่อนนะคะ ทุกอย่างใส่ในหม้อ แล้วก็ เครื่องปรุงใส่ไปหมดเลยทุกอย่างพริกไทย เกลืออะไรเงี้ยใส่ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ โอเค ใส่ทุกอย่างหมดแล้ว เราก็มาทอดไข่กัน เราทอดพอเหลืองแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องสุก เอาแค่ เหลืองนิดหน่อยอย่างเงี้ย พอเหลืองได้ที่แล้วเราก็ เอามาใส่หม้อค่ะ เอาใส่ลงไปในหม้อ หม้อที่เราเตรียม ใส่ผักไว้แล้วรองก้นค่ะ แล้วก็ โอเค ทีนี้ เราก็เติมน้ำลงไป2ถ้วย ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ใส่ซอสมะเขือเทศ ลงไป ก็ น้ำพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะแบบพอดี ท่วมไก่นิดหน่อย เราก็ปิดฝาไว้ ตุ๋นไปประมาณ ถ้ามันเดือดแล้วเราก็หรี่ไฟอ่อนๆ แล้วก็ตุ๋นไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้ว สุกแล้วเราก็ ตัก ไก่ออกมา แล้วก็ แล้วก็ ก่อน แล้วเราก็มาเทน้ำมัน เรากรองเอาแต่เนื้อเอาแต่น้ำ อันนี้ใครจะกินก็ได้นะอร่อยดี แต่เราเอาแค่น้ำ นี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ น้ำ จริงแล้วก็ แป๊บหนึ่ง เรา จะทำเหมือนซอส แป้งสาลี เราจะทำให้น้ำซอสมันข้น โอเคแล้วเราก็เทลง ไป เหมือนน้ำกรีวี่ ข้น เราปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็มาเทราด นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกินกับข้าวสวยร้อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ